แม่ภูมิใจนะที่เขาออกมาได้อย่างเงี้ยที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรแม่ไม่เป็นห่วงอะไรเขาเลยเพราะเขาเขาทำได้อะแม่รู้เขาเก่ง
แต่ชาคิดว่าแม่ทราบค่ะว่า concern เกี่ยวกับเรื่องแม่ตลอด ตลอดเวลา จริงๆ <laughs> ต้องการให้อีกแบบไม่กี่สิบปีที่เหลือของแม่ มันแบบ คุณภาพที่สุด ฮัลโหล น้ำชา ชีรณัฐนะคะ ตอนนี้ชาก็มาอยู่ที่ครัว ทำขนมของคุณแม่นะคะ อันเนี้ยคือร้านเค้กของคุณแม่ ชื่อว่า Baking with Mama นะคะ อันนี้ก็คือพี่วินนะคะ เป็น พี่เลี้ยงชาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ผันตัวมา ทำเค้กแล้วนะคะ บุคลากรเราไม่พอนะคะ ก็พี่วินก็มาช่วยดูค่ะ นี่ก็คือคุณแม่ อันนี้คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเค้กของเราเนี่ยเป็นเป็นแบบวันต่อวันเลยที่ต้องข้ามคืนเพราะว่าเออรสชาติมันจะ มันจะอร่อยขึ้นเมื่อค้างหนึ่งคืน แล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็จะแบบเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะต้องทำเผื่อไว้เป็นอย่างเงี้ยวันต่อวันวันต่อวันนี้เลยค่ะ คือร้านเนี้ยเกิดขึ้นมาตอนที่คุณพ่อชาเนี่ยเสีย นะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากทำให้ คุณแม่เขาพูดมาตลอดว่าเขาอยากทำแล้วก็เลยทำเนี้ยขึ้นมาให้เขา แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้กะจะทำจริงจังเบอร์นี้นะ พูดตรงๆตั้งแต่แรก คือกะจะแค่แบบอ่ะขายออนไลน์ใน ไอ จี เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอนะตอนเนี้ยมันกลายมาเป็นแบบเฮ้ยมันมันดีมากเลยนะ แล้วมันน่าจะดีถ้าแบบหลายๆคนได้ชิมฝีมือคุณแม่ คุณแม่ทำขนมมาตั้งแต่สาวๆอะค่ะ วันแรกนะ คือชาแค่ลงแบบเหมือนลงคลิป เค้กคุณแม่ในไออินสตาแกรมส่วนตัวชา คือคนก็ออเดอร์เข้ามาแบบเป็นร้อยอะซึ่งชาก็เลยแบบเฮ้ย งงมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรเลย เหมือนแบบทำเล่นๆน่ะ ใช้เตาอบเล็กๆอะทำออกมาแบบสี่ห้าถาดถ่ายคลิปเล่นลง ไอ จี ก็เลยแบบรีบหาอุปกรณ์รุ่นนี้ไม่ทัน คือรับออเดอร์แล้วนะ แต่ยังไม่มีของส่ง คือมันวุ่นวายมากวันแรกเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนทุกอย่างมันมา มันมารวม มันมารวมเองอะมันน่าจะเป็น destiny ของเราอะนะคะ ใช่ ที่แบบมันมา direction นี้ ซึ่งไม่ไม่เคยคิดเลยในชีวิตว่ามันจะเกิดขึ้นเงี้ยค่ะ คือใครบอกว่า homemade เนี่ย ใครๆก็พูดได้ไง อ๋อ ขนมฉัน homemade ฉันนู่นฉันนี่ homemade อันเนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะถ่ายก็รู้เลยว่า homemade จริง homemade จริงๆค่ะ homemade จริงๆ
น้ำชาเนี่ยตอนเกิดมาเนี่ย ศีรษะ ข้างหลังเขาจะแบนแบนเป็นกระดาษเลยค่ะแม่ก็ไปอ่านหนังสือไปอะไรแล้วก็ปรับเพราะเด็กศีรษะอ่อนปรับจนกระทั่ง สวยมากเลยข้างหลังข้างหน้าก็โหนก คือปรับได้แม่ก็แปลกใจเหมือนกันตอนเด็กๆอ่ะพอหลังจากเขาโตออกมาได้รูปได้ทรงของเขาแล้วนะคะเขาก็จะออกมาคล้ายๆฝรั่งเหมือนกันนะคือน้ำชาน้ำซุปจะไม่เหมือนกัน น้ำซุปเนี่ยจะเงียบแล้วก็เรียบร้อย ส่วนน้ำชาเนี่ย เขาควรจะเปลี่ยนกันน่ะ เขาจะซน เขาจะเล่นอะไรตลอด คือเขาจะไม่อยู่เฉยเลยค่ะ แต่น้ำซุปอะจะตรงข้าม
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชาเอาเชือกรัดข้อมือชาแล้วก็จูงมาเราไปข้างนอก
ใช่ค่ะ ที่มีสปริงอะค่ะ เขาจะได้เดินไปไกลได้ มันก็สาวกลับมา
โตมาแบบทัฟๆหน่อยค่ะ
แม่รู้สึกยังไงบ้างแบบลูกสาวเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเป็นห่วง หนึ่งแล้วเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็วัยรุ่น แล้วก็วงการนี้ ก็ได้ยินมามันก็มีน่ากลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย เจอคนหลากหลาย แล้วเขาก็ยังเด็กอยู่ แต่คราวนี้ด้วยความที่ เอ่อ ค่ายที่จะเข้าไปเนี่ยดูแลดีมาก แม่ก็เบาใจ
พูดเลยว่าเหนื่อยมาก แต่เป็นประสบการณ์ทำให้เราโตขึ้นเร็วกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนของเรา โตกว่าแบบน่าจะคูณสองอ่ะ มันเป็นโอกาสของชีวิตที่แบบ เราได้ทำอะไรที่เราฝัน จะพูดโชคดีก็ได้ จะพูดว่าแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันมันเกิดจากความพยายามของฉันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงชีวิตที่เหมือนมันมันก็จะจำไปจนวันตายอะนะช่วงนั้นนะคะ ในครั้งที่เราแบบได้ทำตามฝันจริงๆมันสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นนะคะ
ตอนที่เขาเข้ามาใหม่ๆ เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ว่าศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายต่างกัน ความเร็วของการดังก็ต่างกัน เพราะแฟนคลับเนี่ยจะชอบศิลปินผู้ชายมากกว่ากรี๊ดมากกว่า แต่ตอนหลังเนี่ยพอเพลงเริ่มดัง ชาเขาก็แบบโอ้ดังกว่าศิลปินผู้ชายตั้งหลายท่าน มันก็กลับคืนมาค่ะ แต่ แต่กว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ย เขาก็อดทนมากนะ
คุณแม่จะบอกว่าให้สู้ตลอด คือคุณแม่เขาจะไม่ค่อยโอ จะไม่ได้กอดหรือแบบโอเอ คือเขาจะเป็น feel แบบทำไมเรื่องแค่นี้ เราโชคดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ หรือแบบ คือเขาจะเป็น feel นี้กับชา ตั้งแต่เด็ก จะจะแบบ ไม่ได้เลี้ยงเป็น feel อ่อนแออะจะเลี้ยงแบบเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ย คือนะตอนเนี้ยพอพอตอนเด็กๆอะเราเราไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นอะพูดตรงนะ เป็นเด็กเปรี้ยวๆคนหนึ่งอะนึกถึงแต่แบบตัวเอง เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง ตอนนั้นคุณแม่ก็ทำงานอยู่ ไม่ได้ดูแลคุณแม่เลยตอนเด็กๆ แล้วเราส่วนใหญ่ก็ดูแลตัวเอง เพราะเราก็มีรายได้อย่างเงี้ย แต่พอแบบโตขึ้นมาปุ๊บอะคุณแม่เขาเกษียณงานเขาไม่ทำงานแล้ว ไม่ได้มีรายได้เข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆเราเราก็กลายเป็นเหมือนแบบ คนที่ต้อง handle ทุกสิ่งในบ้านไปแล้ว ก็มีความไม่ชินนะ มีความแบบ ต่อต้านในช่วงแรกที่ว่า คือเรา เราไม่เคยนึกถึงตรงนี้มาก่อนเลยอะชาถึงเก็บเงินมากขึ้นไง เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวชาเอง ตอนนี้มันเป็นเหมือนเราโตมาเราก็ต้องดูแลคนอื่นก็เลยเก็บ เพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ย อนาคต มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเอาแม่ มีอายุแม่แม่ป่วย เอาคุณพ่อชาเพิ่งเสีย คุณพ่อป่วย เฮ้ยมันไม่ใช่แค่นั้น เราต้องเราต้องมีเราต้องมี security ให้กับคนรอบข้างอะอย่างคุณแม่ ก็คือแบบ ทุกอย่างที่แบบ ที่เราทำได้อะก็คือ all in คือคุณแม่ก็เลี้ยงชามาอะไรเงี้ยคุณแม่แบบ สร้างบ้าน ให้ชา บ้านที่ชาอยากได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเขา all in กับเรา เราก็ต้อง all in กับเขามันคือแบบมันคือ
กตัญญู
ใช่ การที่เราเสียคุณพ่อไปเนาะ แล้วเราแบบเราไม่ได้ทำ all in อะ เราไม่ได้ดีที่สุดอะเพราะฉะนั้นเราเหลืออีกแค่คนเดียวที่เราจะแบบ ทำได้อะไรเงี้ย
ส่วนมากแม่จะให้เขาเลือกเองอะเพราะว่าเนื้อคู่เนี่ยมันต้องเลือกเองนะ คือคนอยู่อยู่กับอ่าคนอยู่กับชาไม่ใช่ง่ายนะ
ซ่าๆ อย่างเงี้ยเหรอ คือคือชาจะเป็นแบบเปรี้ยวๆไงซ่าๆแล้วก็เป็นแบบเอาแต่ใจ
เพราะ ใช่ใช่ ใช่ส่วนมากแม่จะสงสารน่ะในที่สุดจากไม่ชอบกลายเป็นสงสารน่ะเพราะคนนี้เขาเขาก็แบบเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ
<laughs> แต่สมัยนี้ชาแบบเหมือนดีขึ้นมาก
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเลือกมาดีมากเลย วาวนี่โอ้โหที่สุดเลย อืม
ที่สุดในด้านไหนบ้างคะคุณแม่
ทุกอย่างเลยค่ะ
อดทน
เป็นเป็นคนมีสติตลอดเวลาเป็นคนใจเย็น เป็นคนที่ขยันทำมาหากินรักครอบครัว ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะเนี่ยเลือกได้ดีมากลูกเขยคนนี้แม่ชอบ
พอมีลูกแล้วฉันรู้สึกว่าฉันใจเย็นลง เพราะฉันไม่อยากให้ลูกเห็น เราโตมาในฐานะลูกอะเรารู้ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ impact ลูกขนาดไหน ตลอดชีวิตอะชาว่า ต่อให้โตมาก็ตาม environment มันสำคัญ สิ่งที่เขามองเรามันสำคัญ วิธีที่เราโตมา สำคัญมาก ชาก็จะต้องมีโหมดที่ว่าเวลาชาอยู่กับลูกอะมันจะต้องเป็นบุคคลที่แบบ สติเยอะที่สุด เพราะทุกอย่างที่เราทำลูกมองเราอยู่
วันนั้นที่เราเห็นแวบแรกเลย รู้สึกไงบ้าง
อยู่ๆน้ำตาก็ไหลอะเหมือนได้เจอเขาแล้วอะเห็นผ่านจอมาตลอดระยะเวลาแบบ แปดเก้าเดือน นี่คือแบบลูกของเรานะอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกเราหน้าตาดีจังทำไมเธอเรื่องก็ดีไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแม่ดีใจมาก เพราะแม่เป็นคนรักเด็ก ดีใจแล้วก็เป็นห่วงชา เพราะว่าชาเขาเป็นคน กระดุกกระดิกอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าเขาจะ handle ไหวไหมเขา แม้กระทั่งท้องแล้วก็ยังออกกำลังกาย ไม่กล้าแนะนำเลยเพราะชาเขาเก่งกว่าแม่เยอะเลยอ่ะเขาเก่งมากนะคะ และชาเป็นคนที่แบบศึกษานู่นนี่นั่นแบบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอ่ะ เขาเก่งกว่าแม่เยอะ ชาเขาเลี้ยงลูกได้ดีมากค่ะ ดีมากๆ แล้วก็พี่วาวก็เลี้ยงลูกได้ดีมากเหมือนกัน แม่เคยได้ยินแต่คนบอกเออเนี่ยถ้ามีหลานแล้วจะจะรักจะหลง มันยิ่งกว่ารักยิ่งกว่าหลงอีกเนาะแบบทุกลมหายใจเลยแบบรักหลานมากๆเลยอะแม่จะมีความสุขเวลาเขาเขายิ้มเขาหัวเราะ แล้วก็ เวลาเขาแบบเขารักรักคุณยาย อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เขาเขาอยากจะได้ไอติมหรืออะไรแต่เขาก็บอกรักคุณยายเพราะไอติมแต่เขาก็มีความสุขมากอะเป็นอะไรที่แบบ คลายเครียดมาก แล้วก็ ทำให้แบบ อยากจะอยู่กับเขาให้นานที่สุดนะคะ
เวลาที่ก่อนนอนเขาจะชอบมองหน้าเราแล้วเขาก็จะเอื้อมมาจุ๊บเรา มากอดมาหอม เขาเขาขี้อ้อนมากเลยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ชาแบบ มีความสุขแบบ ที่สุดอะจากที่เจออะไรมาทั้งวันวุ่นวายอะมันหายเหนื่อย จริงๆอะคนเป็นแม่เนี่ย ต้องการแค่ความรักจากลูกเลยแค่นั้นก็คือจบมีความสุขมากๆเพราะว่า ลูกนี่คือแทบจะทุกอย่างในชีวิต ค่ะตั้งแต่มีลูกค่ะ มันไม่มีเงื่อนไขเลย มันคือ รักแบบไม่มีสิ้นสุด ก็คืออะไรที่ให้ลูกหรือทำให้ลูกได้ ก็คือ all in เต็มที่ค่ะเขาชอบร้องเพลง แล้วเขาก็เป็นคนร้องเพลง
เพราะมาก
ไม่เพี้ยนเลย
ใช่
ความจำมีความเป็นตัวเลข
ความจำดีมากๆชอบตัวเลข
ชอบตัวเลขค่ะ ทุกวันนี้ที่กล่อมลูกนอนไม่ใช่อะไรเลยนะนับหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงเขาหลับ
คือสองคนนี้วาวกับชาเขา คนละทางเลยอ่ะ
แต่เขาได้ทั้งคู่เลย
คนนี้ ศิลปินคนนั้นก็ตัวเลข
แบบเห็นได้ชัดเจนว่าน้ำทะเลได้ ได้จากชากับพี่วาว
ใช่ทั้งคู่เลย
ผสมไม่ได้ทางใดทางหนึ่งสุดโต่งด้วยเป็นแบบผสมนะคะ
แม่ภูมิใจนะที่เขาออกมาได้อย่างเงี้ยที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เป็นเด็กที่เชื่อฟัง แล้วก็มีความคิดก้าวหน้าตลอดแล้วก็รักดี ทุกๆอย่างที่ทำก็ ค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตนะสำหรับสิ่งที่ชาทำแต่ละอย่างอะแม่แม่ไม่เป็นห่วงอะไรเขาเลยเพราะเขาเขาทำได้อะแม่รู้เขาเก่ง
ก็จะบอกว่า <laughs> คือจริงๆแล้วอะ
ไม่กล้ามองหน้าเลย
<laughs> โอ๊ยแต่ชาคิดว่าแม่ทราบค่ะว่า concern เกี่ยวกับเรื่องแม่ตลอด ตลอดเวลา ต้องการให้ ไม่กี่สิบปีที่เหลือของแม่อะ มันแบบ คุณภาพที่สุด
ชาเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่กตัญญูรู้ว่าเขารักแม่มากแล้วก็เป็นห่วงมาก ขอบคุณมากที่ดูแลแม่อย่างดี ก็เนี่ยไม่ค่อยคุยกันอย่างนี้แหละส่วนมากก็จะแบบเฉยๆพอได้คุยแล้วมันก็ คือมันมันอยู่ข้างในอะค่ะมันเต็ม ดีใจค่ะที่เขาเป็นเด็กกตัญญู มากๆ